เปิดไฟเลี้ยวก็จะสลับเป็นวิ่งนะครับ
DJ Monday Lion.
สวัสดีครับ นี่เป็นไฟ รีเลี้ยว ใส่ตรงโคมไฟหน้านะครับ นี่ครับจะใส่ตรงโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดู ใกล้ๆนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ พอเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็จะมีกล่อง ที่ว่าแปลงสลับ ไฟได้นะครับ สลับสีนะ มีกล่องใส่มาแบบนี้นะ ก็จะต่อเข้า สายสีเหลืองก็จะต่อเข้าไฟเลี้ยวนะครับสายสีแดงก็จะต่อเข้าไฟรีนะครับ สายสีดำก็จะเป็นกาวนะครับ ก็ผ่าน มาเข้ากล่องนะครับที่จะสลับตัวแสงไฟนะครับ เรามาลอง เปิดกันดูนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก็จะสลับเป็นวิ่งนะครับ ลองอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ พอเปิดไฟรีก็จะเป็นสีขาวเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นวิ่งสีส้มนะครับ โอ้ ก็จะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับผม สนใจก็ติดต่อได้นะครับร้านปุญญพัฒน์ซาวด์คอนเซปต์นะครับ เรามีทั้งเครื่องเสียงและไฟประดับยนต์นะครับ ขอบคุณครับ
DJ Monday Lion.